วันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 13 นาฬิกา
ในนามของตำรวจปราปาก อย่าทำตัวเป็นควายไปไหนก็ต้องมี
ภายใต้การอำนวยการของ พลตำรวจโทสันติชัยนิรามัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 และพลตำรวจตรีศักดิ์ชัยศาสตร์มะเริง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
ท่านผู้อำนวยการ
วันนี้พันตำรวจเอกวัชรพลสว่างแผ้ว
อาจารย์ ก็น้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลาปาก พร้อมด้วย
มันก็มีบริษัท
พันตำรวจโทสมานคำตัน
คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเดี๋ยวนี้ก็คือมอเตอร์ไซค์
รองผู้กำกับการสอบสวน พันตำรวจโทยงยุทธวรสาร รองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจโทมนูนศักดิ์จันวิเศษ
เร็วตาเช่นนั้น
รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม
ข้างหลังบอก
และข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรปลาปาก ได้ลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้แก่เด็กนักเรียน
ก็เป็นห่วงนะครับ
โดยมีเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับ
ก็เป็นห่วงโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดนะครับ
โทษภัยของยาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพ
มันจะเป็น
และสร้างความเสี่ยงต่ออนาคตของเยาวชนอย่างมาก
ที่มันระบาดหนักๆในพื้นที่เราก็คือ
อาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ online scam ซึ่งเป็นภัยที่เกิดขึ้นได้ง่ายในยุคปัจจุบัน และทุกคนควรมีความระมัดระวัง อันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีผลเสียต่อร่างกาย โดยเฉพาะในวัยเรียน รวมถึงกฎหมายจราจรและวินัยในการใช้ถนน เพื่อให้เยาวชนสามารถใช้ถนนได้อย่างปลอดภัย นอกจากการให้ความรู้แล้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลาปากและคณะ
รู้สึกยังไงนะครับให้บอกแต่แนวดีๆเด้
ยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียน
ว่ามันใส่เอาใส่เอาตำรวจหนี้เลยได้ดิ
ณโรงเรียนมหาชัยวิทยาคม ตำบลมหาชัย โดยมีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย
บ่ค่อยเสียแก่ตัวเลย
ให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์
วันนี้ก็ท่านผู้กับ
ช่วยลดความเสี่ยงต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ท่านมีความจริงใจ
และสร้างความเข้มแข็งทั้งด้านร่างกายและจิตใจ
ครับ จะไปบ้านม่วงต่อครับเพราะว่า
หลังจากนั้น
ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับท่านพันตำรวจเอกวัชรพลสว่างแผ้วครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลาปากครับ
คณะเดินทางต่อไปยังโรงเรียนบ้านม่วง ตำบลโคกสูง เพื่อมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับทางโรงเรียน
เตรียมกิจกรรมมาเยอะนะครับแต่ว่าด้วยสถานที่เรา
ด้วยจุดประสงค์เดียวกัน ส่งเสริมให้เยาวชนได้มีโอกาสเล่นกีฬา
มันแคบนะครับ
ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนอย่างสร้างสรรค์ และมีทักษะการทำงานร่วมกัน กิจกรรมในวันนี้ได้รับความสนใจจากนักเรียนเป็นอย่างดี
แล้วก็การอะไรนะการมาโรงเรียนทำยังไงคะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความตั้งใจและความตื่นเต้น การให้ความรู้และมอบอุปกรณ์กีฬา
ระมัดระวังนะครับถูกต้อง
ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันด้านความคิด และสนับสนุนให้เยาวชนสามารถใช้เวลาว่างในทางสร้างสรรค์ เติบโตเป็นกำลังสำคัญของชุมชนในอนาคต
ครับขอบคุณมากเนื่องจากว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ
วันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือระหว่างตำรวจและเยาวชน ในการสร้างความรู้เท่าทันภัยต่างๆ และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเยาวชน ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาสังคมต่อไป
ครับในโอกาสนี้ก็ ทางคณะตำรวจก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้า เราจะได้นำสิ่งของดีๆ มาฝาก ถึงแม้ว่ามูลค่ามันจะไม่เยอะ แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำใจนะครับ วันนี้ก็ถือว่าอบอุ่นนะครับสำหรับสถานีตำรวจภูธรปลาปากก็คง มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ